สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เราจะมาถ่ายคลิปเซอร์ไพรส์นะคะที่มาถ่ายคลิปเซอร์ไพรส์คนพี่น้องก็คือว่า เยาสั่งอันนี้มาเบิ่งที่ละเนาะพี่น้องเป็นอีหยังเบิ่งที่ละพี่น้องอีหยังนี้มันเป็นอะไรอยู่ในกล่องกันแน่นะ ก็คือว่าเนาะตอนนี้ตอนนี้เยาใส่โอ๊ตไปเอาของอยู่บ้านสวนนี่ลุยเนาะค่ะเนาะแล้วก็เยาก็เลยมาถ่ายคลิปไว้เดี๋ยว เดี๋ยวเอาจะมารอลุ้นไปพร้อมกันว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิดีใจส่ำใด คือของสิ่งนี้คือที่เยาซื้อให้ก็คือว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายคลิปเนาะพี่น้องมันก็เป็นแบบว่ามันจะพัฒนาคลิปเฮาให้แบบว่าได้มีแบบมุมสูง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 เบิ่งแบบสวยงามจังซี่นะพี่น้อง กะเพิ่นก็แอวเอามาแอวเอาโดนแล้วพี่น้องคือ ก็คือว่าจังไดล่ะเพิ่นอยากได้แต่ว่าเยาก็บอกเพิ่นแต่ว่าบ่ซื้อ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 ให้แล้วเฮาก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าถ้าเพิ่นเห็นของสิ่งนี้แล้วเพิ่นจะเฮ็ดหน้าตาแนวใดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นเยาใส่เพิ่นไปเอาของอยู่บ้านสวนอยู่ เออก็ไปเอาของอยู่บ้านสวนแล้วพ่อ แล้วพอเพิ่นมาเยาค่อยจะมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮาก็ หรือว่าจะแกะเบิ่งก่อนบ่บ่เดี๋ยวเฮา รอเป็นรุ่นมาพร้อมกันกับโอ๊ตดีกว่าว่ามันมันเป็นอีหยังข้างในเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็รอไปเบิ่งพร้อมๆกันกับโอ๊ตเนาะค่ะเนาะ เยาสั่งมาสองอย่างอันนี้ก็คืออีหยังอ่ะนาฬิกา นาฬิกาอันอิหยังก็สมาร์ทวอทช์ของอันแบบโทรได้แหมพี่น้องของอันของน้องภูมิเยาสั่งมาเซอร์ไพรส์น้องภูมิเป็นของขวัญวันเกิดน้องภูมินะคะเนาะคือวันที่สิบหกธันวานี้เป็นวันเกิดของน้องภูมินะคะเนาะเยาก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้นาฬิกาสมาร์ทวอทช์เยาก็เลยจะสั่งไปเซอร์ไพรส์เพิ่นงานวันเกิดเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวแต่ว่าเฮาก็ต้องเฮาต้องมาแกะเบิ่งก่อน เพราะว่าเฮาต้องมาแกะเบิ่งก่อนเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้แกะเบิ่งก่อนเนาะว่าข้างในมันมันจังได๋ล่ะของอันมันดีบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาแกะเบิ่งก่อนนะคะ คือห่อดีแต่ละ เพราะว่าเดี๋ยวก่อนจะไปเซอร์ไพรส์น้องภูมิเฮาก็ค่อยมาห่อเป็นของขวัญอีกที่นึงนะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็มาแกะดูก่อนนะคะ เป็นนาฬิกา เพิ่นอยากได้แห้ง ก็เลยจะซื้อไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะค่ะ ว้าว สีแดงนะจ๊ะ ออกไหนนอกมัน อ๋อเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นแบบนี้นะคะ มีสายชาร์จ สายชาร์จมานี่ แล้วก็มีอย่างนี้เออนี่อย่าง memory card มาหรืออย่าง โทรได้นำพี่น้องเขาก็จะเชื่อมใจกับโทรศัพท์ก็ว่าโทรได้ เพิ่นอยากได้ก็เลยจะซื้อไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเป็นของขวัญวันเกิด เปิดจังไดล่ะเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่ เดี๋ยวต้องชาร์จแบตก่อนหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยตายตายตาย อยากได้แห้งเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ก็เลยจะแบบว่าก็เลยจะเอาไป เซอร์ไพรส์น้องภูมิเนาะค่ะ วันเกิดวันที่สิบหกธันวานี้นะคะ มาใส่กล่องไว้ก่อน ใส่กล่องไว้ก่อนนะคะ ใส่กล่องไว้ก่อนพี่น้อง เพิ่นอยากได้ก็เลยซื้อไปเซอร์ไพรส์เพิ่นแหละ กะเซอร์ไพรส์ทีละคนนะพี่น้องมีลูกหลายคนเซอร์ไพรส์เทียเดียวมันกะบ่ได้ดอกพี่น้องคือเขาก็ต้องเซอร์ไพรส์ทีละคนแม่นบ่ ไอเดือนก่อนนี่ก็เป็นวันเกิดน้องมากกี้กะเซอร์ไพรส์เค้กแล้วก็ของขวัญหลายๆอย่างไปแล้วนะคะ จาก เอฟ ซี ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วย เดี๋ยวเราจะมารอรุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าว่าคุณชายโอ๊ตเพิ่นเห็นอัน เพิ่นเห็นของในนี้แล้วเพิ่นสิมีความรู้สึกจังใดเดี๋ยวเฮากะเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนโอ๊ตมาแล้วเดี๋ยวก็จะไปเซอร์ไพรส์เนาะค่ะเนาะไปลุ้นพร้อมๆกันเลยจ้า พี่น้อง ไปเซอร์ไพรส์พร้อมๆกัน โอ๊ตมาแล้วโอ๊ตมาแล้ว โอ๊ตมาแล้วพี่น้องโอ๊ตนอนอยู่ในห้องเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งปฏิกิริยากันว่าโอ๊ตจะดีใจหรือจะเห็นหน้าตาแนวไหนนะคะ ไปกันเลยจ้า กำลังจะเข้าประตูแล้วนะคะ กำลังจะเข้าประตูแล้วพี่น้อง ว่าทำอะไร
ยังบัน
ผู้สาวส่งอย่างว่าให้
ฮะ
ผู้สาวส่งอย่างว่าให้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้แกดูสิ
ฮะ
มีคนส่งอะไรมาให้ไม่รู้
พูดไป เดี๋ยวอ่านชื่อก็รู้
แก
ส่งมาไผส่งมาข่อยส่งผมไม่สั่งอย่าง
แกเบิ่งตี ผู้สาวส่งอย่างว่าให้เนาะ
หืมคุณนิตยาคำภาระ คุณเขาส่งมาหาคุณคุณสั่งใช่ไหมนี่
เปล่า
ฮะ
บ่ได้สั่ง
โอ้ ตัวข่อยเจ้า
เห็นว่า
ถ่ายคลิปไว้พร้อมอย่างนั้นก่อนเนาะ
แกเบิ่ง
ถ่ายคลิปไว้เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อของมันตำหนิมีตำหนิเหรอ
อ๋อเพื่อไว้เป็น ใช่แล้ว เพื่อของพี่เป็นตอนนี้เนาะ
เอา เจ้าสั่งมาให้เจ้าให้ข่อยมาเปิดเธออีหยังนี่
โอ้ยมีคนสั่งไว้เจ้าของอันล่ะ ยิ้มเฮ็ดหยัง
อิหยังนี่
แกะเบิ่งติล่ะ
เฮ้ย อี แปดห้า คุณคุณไว้ อี แปดห้า นี่ไอ้ค่ายรุ่นห้องอันนี้เลย อี แปดห้า ของคุณอยู่ได้ข่อย
ของอิหยัง
เคยเข้าไปเบิ่งใน Google อิหยังวะ
ดีใจ
ซื้อให้บ่
แกดูดี
โอ้ยแม่จ๋าดีแท้ น่ารักแท้ซื้อให้บ่ใส่เขาบ่
อ๋อก็สิไปสิสร้างให้ซะนะ
เอาคือน่ารักแท้
ก็เห็นบ่นอยากได้ ก็ให้รางวัลไงที่ไปกับ ให้รางวัลที่ไปขับรถเกี่ยวข้าวเหนื่อยๆทั้งเดือนไง ให้รางวัล ให้รางวัลนำเป็นของขวัญเป็นรางวัลน้ำใจนะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานเมื่อยๆมาอยากได้ก็ซื้อให้นะคะ
เหรอ
เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปซอยทำให้คลิปเราแบบว่า มีมุมแบบมุมสูงๆสวยๆแบบเห็นเขาเจ้าถ่ายแหมพี่น้องมันมุมสูงมันก็สวยเดะ ก็เลยว่าเออเพิ่นเพิ่นอยากได้เนาะเพิ่นก็สิเอามาพัฒนาคลิปให้มันดีขึ้น ก็เลยซื้อให้ค่ะเป็นของขวัญรางวัลน้ำใจที่ทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ
โอ้ยดีใจ โดรนครับโดรนโดรนโดรน โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะ ดีใจมากเลยที่รัก
ใช้เป็นไหมล่ะ
ฮะ
ใช้เป็นไหมล่ะ
เป็นเดี๋ยวไปเปิดดูใน YouTube <laughs> รู้วิธีการเล่นอยู่
แอร์อยากได้ค่ะพี่น้องเอ้ยแอร์อยากได้มันนี่โดนแล้ว
โอ้ยดีใจขึ้นน่ารักแท้แม่จ๋า ซื้อเสื้อผ้ามาคุณน่ารักแท้วะ รุ่นนี้ก็ซื้อทำมาเท่าไหร่อ่ะ แพงไหม
ไม่แพงหรอกเท่าไหร่หกเจ็ดร้อยนี่แหละ
เหรอ เออเพราะว่าอยากได้รุ่นนี้อยู่เพราะว่าอยากได้ไม่แพงก่อนเพราะว่ายังเล่นไม่เป็นไง
ก็เอาราคาส่ำนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้เราเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังก่อนเดี๋ยวสิเอาแบบแพงๆเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็
เออใช่ใช่
จั่งใดล่ะเราก็เอาแบบราคาถูกๆไปก่อนพอได้แก้ขัด <laughs> เพราะว่าเราก็ยังใช้บ่เป็นนำเราก็เอามาลองหัดก่อน
เรายังเล่นไม่ไม่เป็นมาหาเล่น นี่มีกล้องด้วยตัวนี้ตัวนี้นะกล้องตัวนี้จะปรับได้
ถ้ามันแบบว่า มันทำให้คลิปเราแบบว่าได้ถ่ายมุมสูงๆสวยงามขึ้นเราก็จะค่อยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
เอฟ ซี ที่รักจ๋า เอาอิหยังอิหยังอิหยัง
ดีใจมากเลย อุ้ย
ดีใจไหมล่ะ
ดีใจมากอันนี้ที่ชาร์จ
รักไหมล่ะ
แถมใบพัดฟรีรักมากเลยครับรักที่สุด
อืมโดนพี่น้องเห่อของใหม่คักว่าบ่สนใจเรา
นะรักที่สุดรักทำไมจะไม่รักล่ะ แถมใบพัดให้สองอันเหรอ คือมันหัก
ใส่เป็นบ่น้อ
เป็นดูคลิปไว้แล้วอันนี้อันนี้กันใบพัดอันนี้สายชาร์จ
เพิ่นเบิ่งวิธีใช้เบิ่งวิธีถ่ายเลยพี่น้องอยู่ใน YouTube เห็นเขาเฮ็ดอยากเฮ็ดนำเขา อยากได้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้มันอีโดนแล้วก็เลยว่าเออก็ตัดสินใจซื้อให้เป็นรางวัลน้ำใจเป็นของขวัญเป็น รางวัลน้ำใจหายเหนื่อยเนาะพี่น้องเนาะคือไปขับรถเกี่ยวข้าวมาอดหลับอดนอนสอดแจ้งสอดนี่มา
มานี่มา เอาหน้ามานี่มา
จังวันหนึ่งคืนแล้วก็เออให้รางวัลน้ำใจกัน
เอาหน้ามาใกล้หน่อยมาเลย เอาหน้ามาใกล้หน่อยเร็วๆ
อะไร
เอาหน้ามาใกล้หน่อย
อ๋อไปยังไงถ่ายกล้องถ่ายวิดีโออยู่
ทำไมอ่ะ เอาให้มาหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเป็นปรับเป็นกล้องหน้าบ่
อืมตามกล้องหน้าเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับเป็นกล้องหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ
ดีใจมากเลยครับ
อืม
เมียซื้อโดนเซอร์ไพรส์พี่น้องโอ้ดีใจครับ
แล้วดีใจไหมล่ะแล้วรักไหมล่ะ
ในที่สุดทั้งแค่
อืม
ดีใจมากเลย
ยิ้มจะดอกกันเพิ่นได้ของถูกใจเพิ่นนั่นน่ะ เอ้ยอยากได้มาโดนแล้วพี่น้องแต่ว่าเออกะเยอะก็เลยว่าเออกะเพิ่นอยากได้เนาะเพิ่นก็เฮ็ดงานเมื่อยมา เกือบ
ไม่ก็อยากได้คือ
แรมเดือนแรมเดือนแล้วเนาะพี่น้อง
อยากได้สิ่งที่สิ่งที่มีประโยชน์ด้วยนะ
แม่นค่ะคือมันก็มีประโยชน์นำล่ะคือเยาก็เห็นเพิ่นเปิดเบิ่งใน YouTube เนาะที่เขาจะใส่แบบว่าถ่ายแบบโดรนสูงๆมันก็ได้มุมแบบว่า
ก็เวลาเราไปเที่ยวอะไรก็เราจะได้ถ่ายบรรยากาศมาให้
วิววิวแบบ แม่นค่ะ
แต่กล้องมันน่าจะไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่ก็ก็น่าจะโอเคอยู่
มันก็สิส่ำราคามันนั่นล่ะเนาะพี่น้องเจ็ดแปดร้อยหนึ่งเราก็มาหาเล่นก่อน
นะฮะฝึกหาเล่นก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยซื้ออันละสามสี่หมื่น
โอ้ เอาแพงขนาดนั้นอ่ะ
แสนก่อนแสนก่อนแสนก่อนแสน sub ก่อน
โอ้ยก็ให้ก็วิงวอน เอฟ ซี มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะคะ
วิงวอนเอฟ ซี ทุกท่านติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งถิ่มกันเลย
ฮักกันหน่อยๆแต่ฮักโดนๆนะคะ
ครับผม
นี่แหละอยากได้แห้ง
ดีใจมากเลยนี่
ก็ซื้อให้เป็นรางวัลน้ำใจให้กันนะคะเนาะ
ครับผมดีใจมากๆ
ก็จั่งใดล่ะ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานในการทำคลิปให้มัน มีพัฒนาการที่ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ
มีโดรนนะครับผมต่อไปแล้วก็จะ ฝึกหัดเล่นนะครับฝึกหัดเล่นฝึกถ่ายภาพมุมสูงนะครับผมแล้วก็จะใส่เพลงดนตรีที่เข้ากับภาพที่ถ่ายมุมสูงนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปลองเล่นกัน เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวไปถ่ายคลิปหัดเล่นมา
เมื่อจะ เมื่อจะไปลองถ่ายคลิปมุม
หัดเล่นมา
มุมสูงของไอ้บ้านสวนเนาะ
โอเคครับผมเราจะลองเทสดู
นะพี่น้องเดี๋ยวจะไปลองถ่ายคลิปให้เบิ่งมุมสูงของ
จ้ะ
มุมสูงของบ้านสวนนะคะ
ครับผม สำหรับ
เป็นเป็นมั้เนาะ
เป็นเยอะเนาะดูอยู่ดู YouTube อยู่
คนนี้มา
โอ้ยก็เสร็จแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้เห็นว่าเป็นน้อง
อืม อืม
แนวบังคับมันมาเนี่ยพี่น้อง
ถูกบังคับใช่ใช่ เฮ้ยอยากเล่นแล้ว
อื
เมื่อไหร่จะถึงพรุ่งนี้เนี่ย
ม โอ้ยก็เวอร์ก็เวอร์
เขาจะนะ ดีใจมากพี่น้องดีใจมากเลยนะครับ ก็ โอ้ดีใจว่ายังไม่ถึงพี่น้องกะ เพื่อเป็น สิ่งที่ มันเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่แบบว่า ช่วยพัฒนาช่องเรานะครับผม
แม่นค่ะ
จะได้มีอ่าก็เห็น เอฟ ซี พิมพ์เข้ามาอยู่ว่าทำไมไม่อ่า ใช้โดรนหัดเล่นโดรนถ่ายภาพมุมสูงอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าไปถ่ายไอ้บ้านสวนกับปีนขุนแท่งน้ำไปถ่าย
เดินบินกันแทกหน้าออกได้พี่น้อง
ครับผมก็เลยเนาะ
ตะลิตนตะลิตนก็เลยแบบว่าเออเพื่อจะจะมาพัฒนาคลิปเฮาให้มันแบบว่าดีกว่าเก่าเนาะค่ะก็ตัดสินใจซื้อประมาณเจ็ดร้อยกว่าเป็นร้อยนี่ล่ะพี่น้อง
นะ ครับผม เอาแค่นี้ไปก่อนนะหัดเล่นไปก่อน
ก็ ก็เราก็เอาไปก่อนเท่าที่ทุนเรามีนะคะเดี๋ยวให้เราได้หลายๆแสนซับกว่านี้ก่อนเราก็จะพัฒนาซื้อแบบแพงๆกว่านี้นะคะ
ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผมขอบคุณเมียมากมากเลยครับผมขอบคุณที่สุดในโลกรักที่สุดในโลกเลยของใหญ่เลยครับ
อืม
ดีใจมากเลยพี่น้อง จะทำให้ดีที่สุดครับจะหัดฝึกเล่นแล้วก็จะหาภาพมุมสูงที่สวยที่สุดมาลงคลิปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับผม
แม่นค่ะก็คือว่าเนาะคือเราทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็ให้เป็นรางวัลน้ำใจให้กันว่าจะได้หายเหนื่อยนะคะ
รางวัลที่ให้ก็เป็นประโยชน์ต่อช่องนะฮะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของช่องเรา
แม่นพี่น้อง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ยังไง คุณเปิดมาเลยคลิปอ่ะ
เขาแอบเปิดมาแล้ว
ตายแล้ว
ตอนตอนให้ตัวเองไปบ้านสวนเมื่อกี้ไง
ตายแล้วโอเคค่ะไลน์สิครับเปิดเองก็ไลน์เองสิครับ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
โอ้ย channel นะครับ
โอ๊ตเยาชาแนล ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ตเยาแฟนเพจเนาะค่ะเนาะเอาเปิดเพจใหม่แล้ว
มีสองเพจตอนนี้
เพจเพจเก่าเฮาน่ะคือโอ๊ตเยา ชาแนลเพจ
ส่งเรื่องอยู่ตอนนี้มันมีปัญหา
แม่นค่ะคือเพจเฮามันมีปัญหาเฮาก็เลย กำลังจะสร้างเพจใหม่ขึ้นมาคือโอ๊ตเยาแฟนเพจนะคะ
สร้างมาแล้วอืม
ฝาก เอฟ ซีทุกคนเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
โอเคครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ผ่านนะคะดีใจมากๆ
เซอร์ไพรส์สุดยอดมากเลยดีใจมากเลย ยิ้มจนแขววอวังออกไปได้เลย
อืมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วกันพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับผม